สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาผสมเกสรให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เพื่อนๆอาจจะแปลกใจนิดนึงนะครับว่าต้นนี้คือเกสรที่เกิดขึ้นมาคือต้นอะไร ผมจะบอกก่อนนะครับว่าผมได้ปลูก เป็นบอนผสมกันเลยนะครับ ก็คือมีทั้ง ต้นอีเหนานะครับ แล้วก็มีสาวน้อยปะแป้ง แล้วก็มีนกกระทานะครับ คือผมปลูกรวมกันเลยนะครับ เพื่อประหยัดพื้นที่ แต่ต้นที่เกิดเกสรจริงๆ ก็คือต้นอีเหนานะครับ เนี่ยที่เป็นใบอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาชมกันนะครับ ว่าการผสมเกสรเป็นยังไง ตอนนี้เกสรตัวผู้ที่อยู่ด้านบนนี่นะครับ เดี๋ยวเราโฟกัสให้เพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้เกสรที่อยู่ด้านบนนะครับ เป็นเกสรตัวผู้ก็ได้พร้อมเต็มที่แล้วนะครับ แล้วส่วนเกสรตัวเมียนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการปอกเปลือกตรงนี้ออกนะครับ เพื่อที่ว่าทำการผสม ตอนนี้ของผมก็ขึ้นอยู่ สองต้นนะครับ แต่บังเอิญว่า เป็นต้นอีเหนาทั้งคู่เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เลย ต้องผสมในตัวของมันเองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเอาเกสรตัวผู้กับตัวเมียผสมกันเองนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะทำกันยังไงบ้างครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะทำการผสมพันธุ์นะครับ ในต้นเดียวกันเนี่ย เราต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่า เกสรตัวเมียที่อยู่ด้านล่างนะครับ เมื่อวานได้ทำการเปิดเปลือกออกเรียบร้อยแล้วล่ะครับ แต่เราไม่ทันได้สังเกต ฉะนั้นวันนี้เราก็จะทำการผสมเลยนะครับ เพราะว่าเกสรตัวผู้ได้เปิดออกมาแล้ว เราก็ต้องรีบผสมพันธุ์ หรือถ้าเกิดเราจะเก็บ ตัวเกสรด้านบนเพิ่มก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราจะต้องบอกก่อนนะครับว่า ตัวความหอมของเกสรเนี่ย จะเริ่มบาน จะเริ่มมีกลิ่นหอมเนี่ยตั้งแต่หัวค่ำเลยนะครับ มีกลิ่นหอมมากเลยนะครับเนี่ยอย่างตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ยังได้กลิ่นเลยนะครับ หอมฟุ้งเลยนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องการผสมพันธุ์นะครับ ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณช่วงทุ่มครึ่งประมาณนี้ครับกำลังดีนะครับ เพราะว่าตัวเขาจะมีความหอมแล้วก็พร้อมที่จะผสมมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ เฉือนเปลือกด้านล่างออกนะครับ การเฉือนเปลือกข้างล่างออกนะครับ เราก็ต้องคอยระวังนะครับ ถ้าเกิดว่าไปโดนเกสรตัวเมีย มันก็เหมือนกับจะเป็นการฆ่าตัดคอไปเลยนะครับ น้องก็จะหักไปเลยแล้วก็ตายไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ เดี๋ยวเราปอกเปิดหน้าหน่อยนึงดีกว่าครับ ก็อาจจะต้องใช้กรรไกรก็ได้ครับ เพื่อความชัวร์ ก็ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ ผมจะขอดูว่าน้องเขาจะอยู่ประมาณไหนนี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ เปิดเปลือกออกเลยนะครับ ก็ทำการตัดไปเลยนะครับ เพื่อความชัวร์โอ้โหนี่ น้องก็ จะมีความเยิ้มเลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องคอยระวังด้วยนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดใครมือใหม่อย่างผมก็มือใหม่ก็กลัวว่าน้องจะ เป็นอันตรายนะครับโดนข้าวปาดคอก็เลยต้องใช้วิธีกรรไกรก่อนเลยนะครับ ก็ต้องคอยระวังนะครับ โอเคนี่ครับ โอ้เห็นไหมครับตัวฟุ้งๆก็จะร่วงหล่นมาเลยนะครับเพราะเขาพร้อมผสมเต็มที่เลยครับ นี่ ทีนี้เราก็ตัดน้องออกมาได้แล้วนะครับ เราก็จะต้องมาตกแต่งนะครับเพื่อให้น้ำไหลออกระบายได้ดีนะครับเพื่อไม่ให้น้องเขาเป็นติดเชื้อหรือเป็นเชื้อรานะครับ เราก็ต้องแต่งไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้อง ด้านล่างเขาเน่านะครับ เห็นไหมครับระหว่างที่เราตัดก็จะมี เกสรฟุ้งๆร่วงหล่นไปด้วยนะครับ เราก็คอยตัดแต่งไปเรื่อยนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่า น้องเขามีความเหนียวนะครับเนี่ยเกสรตัวเมียเขาจะมีความเหนียวอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นเลยครับ ตอนนี้น้องเขามีความเหนียวอยู่เยอะหน่อยเราอาจจะต้อง ทำการ เช็ดเขาก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อวานเราไม่ได้ทำการผสมนะครับมันก็เลยจะเหนียวเยอะไปหน่อยเดี๋ยวกลัวน้องเขาจะไม่ค่อยติด เราก็เช็ด เพื่อเปิด ความเหนียวออกหน่อยนึงนะครับ คนที่ผสมนะครับคือถ้าเป็นมือใหม่อย่างผมเนี่ยก็อาจจะต้อง ดูจาก YouTube หลายๆท่านนะครับแล้วก็มาปฏิบัติดูว่า ของเราเจอปัญหาแบบไหนหรือตอนทำเนี่ย จะอยู่ในช่วงที่เลยวันหรือไม่เลยวันก็ต้องดูกันอีกทีนะครับ นี่นะครับ อันนี้เราก็ ทำการไล่เมือกเหนียวๆออกบ้างแล้วนะครับ ก็เหนียวเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเมือกเหนียวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ปาดดูนะครับ ไม่ค่อยมีเกสรตัวผู้เท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยฟูนะครับ ตอนแรกที่เห็นนึกว่าจะฟูนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องใช้ต้นนี้ช่วยเลยนะครับ นี่นะครับ อาจจะต้องใช้ต้นนี้นะครับ ช่วยไปเลยนะครับ เอาเกสรเข้ามาช่วยผสมเลยนะครับ ป้ายไปเลยนะครับ ป้ายให้เขาแบบว่าติดไปเลยนะครับ รอบๆ ยังโชคดีหน่อยนะครับที่ ของผมเนี่ย มีต้น ขึ้นเกสรอยู่2อันนะครับ ก็เลยพอจะมีเกสรให้ได้ใช้เพิ่มด้วย เพราะว่าดูแลวไม่ค่อย ขึ้นไม่ค่อยแบบ ฟูเท่าที่ควรนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดอีกอันนึงนะครับ โอเค เราก็เปิดเปลือกออกเลยนะครับ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ ไม่ค่อยฟูเลยนะครับ ก็ตอนแรกว่าจะเก็บเกสร ไว้ซะหน่อย แต่ก็ไม่น่าจะได้เก็บแล้วครับ เพราะว่าน้องเขาไม่ได้ฟูเลยนะครับ ก็ ตัดไปให้ ตัดเพื่อที่ว่าให้น้ำเขาไหลออกไม่ขังนะครับ ตอนนี้ผมก็ จะทำการผสม ต้นที่2นะครับ ก็จะผสมด้วยตัวของเขาเองเลยนะครับ อันนี้ไม่ค่อยฟูเลยครับ ก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้ ตัวเกสรเท่าที่ควรนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า อันนี้ก็จะเป็นการผสมเกสรครั้งแรกของผมเองนะครับ โชคดีที่ว่า เลี้ยงแล้วก็มีเกสรขึ้นนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะแบบเลี้ยงยังไม่มีการขึ้นนะครับ ก็ไม่ต้องไปเสียใจนะครับ เดี๋ยว เลี้ยงไปเลี้ยงมาเดี๋ยวน้องก็ขึ้นเอง อันนี้คือทางผมเองก็ไม่ได้ตั้งใจที่ จะเลี้ยงดูแลเขาอย่างดีแต่บังเอิญว่าพอเขามีเกสรมาให้เรา เราก็เลย อยากจะลองทำการแบบ ลองฝีมือครับ อันนี้เราก็อยากจะลองฝีมือ ดูว่าวิธีทำมันทำยังไงนะครับ ผมก็จะลองแบบ เอามาป้าย2อันดู เพราะว่า ผสมกันไปผสมกันมาเนี่ยนะครับ แต่คือจริงๆมันก็เป็น สายพันธุ์เดียวกัน เวลาผสมมันก็ไม่ได้มีความแตกต่างนะครับ มันไม่เหมือนผสมข้ามสายพันธุ์นะครับ การผสมนี้ก็ถือว่าสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ก็เดี๋ยวถ้า เพื่อนๆอยากจะรู้ว่าการผสมเกสรติดไม่ติดเนี่ยครับ ก็เราก็ต้องคอยดูประมาณช่วงระยะประมาณ 1-2 อาทิตย์นะครับ ก็จะเห็นทันทีเลยครับ ก็เกสรตัวเมียเขาก็จะฟูนะครับ ด้านล่างนะครับ ส่วนเกสรตัวผู้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะหลุดร่วงเหี่ยวแห้งไปเองนะครับ เราก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับ เดี๋ยวเราก็มาคอยดูกันนะครับว่าการผสม บอนสีต้นอีเหนานะครับ ผสมต้นเดียวกันเนี่ย สามารถ ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีไหม เดี๋ยวลองดูกันนะครับเพื่อนๆ เพราะอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมได้ทำการผสมบอนสีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ